มากันแบบว่าอาจจะมาคนหรือสองคนนี่แหละหรือหรือมากกว่านั้นเราไม่แน่ใจนะแต่ก็เอาเป็นถุงปุ๋ย ใส่ถุงปุ๋ยอะไรเงี้ย
ก็ได้ไปหลายโลดิ
อืมก็ถ้าถ้าส่วนผมก็รวมๆก็เยอะครับเป็นหลักร้อยอะฮะ
ร้อยโล
ครับถ้ารวมๆนะฮะ
แล้วคราวนี้มันมันก็ดูรู้เลยว่าอันไหน แก่เต็มที่อะไรเงี้ยเหรอ
อันนี้ต้องน่าเป็นประสบการณ์ของ คนที่จะขโมยฮะน่าจะรู้ฮะว่า จะเอายังไง
แต่ตอนนี้คือเราพยายามติดกล้องวงจรปิดแล้วใช่ไหม
เพิ่งเพิ่งติดเลยครับเพิ่งติดเพิ่งติดแล้วผมเจอปัญหาแบบว่าพื้นที่ข้างเคียงนะฮะว่า ส้มหายบ่อยอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มเริ่มมาสังเกตส้มตัวเองแล้ว ว่าหายเหมือนกัน แต่เราก็ยังไม่ได้พูดฮะรอรอจังหวะเออมีจังหวะซื้อกล้องวงจรปิดมาก็ ลองลองมาติดตั้งเลย
อ่า
อ่าติดตั้ง ติดตั้งไปไม่ถึงสองชั่วโมงก็ก็มีเห็นแบบคนขโมยอย่างเงี้ยเข้ามา
เครื่องมือทางการเกษตรนี่ก็ ทั้งสายไฟทั้งอะไรที่สูบน้ำอยู่นี่ก็หายกันเรื่อย
พืชอื่นมะละกอนี่ก็ยิ่งง่ายเลย
แล้วกอนี่หายไปหลายตัน แจ้งแล้วก็ ไม่มีผล ผมพยายามเอาไปที่แก่จัดครับ แต่เนี่ยผมผมติดอันดับ ระดับจังหวัด แต่ปัจจุบันนี่โอ้โห เอาไว้ระดับนั้นไม่ได้แล้วอ่ะ
มันต้องต้องแข่งกับขโมยใช่ไหม
แข่งกับกับขโมย นะเนี่ยส้มตะกอยนี่ติดระดับโลก นะ คือแบบมันอมเปรี้ยวอมหวานนะคือต่างประเทศเนี่ยเขาต้องการแบบไอ้รสชาตินี้เพราะว่ามันเขากลัวโรคอ้วน แต่นี่มันเอาไว้ไปต่างประเทศมันก็เสียชื่อ
แข่งกับขโมย
แข่งแข่งกับขโมย ไม่อยากปลูกรักษาคือมันมันเสียคุณภาพไปแล้วเอาไปวางขายก็ตาม ไอ้ข้างทางอะไรมันมันส้มทำให้เสียคุณภาพนะเสียชื่อเสียงของจังหวัด